ค่ะการปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บที่มีบาดแผลและมีเลือดออก การปฐมพยาบาลจะต้องประกอบไปด้วยอุปกรณ์ในการห้ามเลือด ในที่นี้ผู้ที่จะช่วยเหลือ จะต้องมีการเตรียมถุงมือเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเลือดเข้าสู่ร่างกายของผู้ช่วยเหลือ การห้ามเลือดอาจจะใช้เป็นผ้าก๊อซสะอาด ผ้าสะอาด ผ้าขนหนูสะอาด และใช้อุปกรณ์หรือวัสดุเพื่อพันผ้าที่เราปิดแผลนี้ ให้อยู่นิ่งมากที่สุดเพื่อกดห้ามเลือด วัสดุในการใช้ในการผูกหรือพันนะคะ ประกอบไปด้วย ผ้ายืดนะคะ หรือนะคะ หรือแถบผ้าตามยาว แถบผ้าตามยาว ถ้าที่บ้านของท่านนะคะ มีผ้าสามเหลี่ยมที่เราจะเจอกันในเรื่องของการสำหรับลูกเสือ หรือในส่วนของเนตรนารีนะคะ ผ้าสามเหลี่ยม เราสามารถนะคะ ดัดแปลงทำให้ผ้าสามเหลี่ยมนี้กลายเป็นแถบผ้าได้ใช้ได้ค่ะ โดยการพับทบไปมาเราก็จะได้แถบผ้ายาวเช่นเดียวกัน ต่อไปจะพูดถึงเรื่องการปฐมพยาบาลเลยนะคะ การปฐมพยาบาลนะคะ ก็เริ่มจากการที่เราเห็นมีแผลมีเลือดออก แผลที่เลือดออกนี้ ถ้าแผลนั้นมีลักษณะของเลือดที่พุ่ง แสดงว่าโดนหลอดเลือดแดง แต่ถ้าเลือดนั้นออกมาเป็นลักษณะซึมออกมาเรื่อยๆ แสดงว่าโดนหลอดเลือดดำต่อไปนี้จะแสดงเรื่องของการห้ามเลือดนะคะ เมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วว่าผ้าที่ใช้นั้นอาจจะเป็นผ้าก๊อซ ผ้าสะอาด ซึ่งอาจจะเป็นผ้าขนหนูก็ได้ แต่อยากจะแนะนำว่าควรจะเป็นผ้าที่ไม่มีขนนะคะ เพื่อที่นะคะขนของผ้านั้นจะได้ไม่ติดลงไปในบาดแผลนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ใกล้ตัวไม่สามารถหาอะไรได้แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการห้ามเลือดนะคะ จากประสบการณ์ของอาจารย์เองนะคะ ก็เคยเจอคนที่เอาผ้าขี้ริ้วนะคะ ห้ามเลือดมาโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน เพราะนะคะ เพื่อเป็นการห้ามเลือด เพราะเลือดเนี่ยถ้าเสียเลือดมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดภาวะช็อกตามมาได้ ดังนั้นการที่ผู้บาดเจ็บท่านนั้นตัดสินใจเอาผ้าใกล้มือคือเอาผ้าขี้ริ้วนะคะ ห้ามเลือดก่อนนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะเมื่อมาถึงโรงพยาบาล โรงพยาบาลจะมีการทำการล้างแผล พร้อมกับให้ยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันการติดเชื้อได้ค่ะ มาดูการห้ามเลือดนะคะ ในที่นี้จะขออนุญาตใช้นะคะ ผ้าก๊อซในการห้ามเลือดก่อนนะคะ ผ้าก๊อซนะคะ ถ้าเราดูบาดแผลแล้ว บาดแผลในที่นี้จะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะแผลตัดและมีเลือดออก เราจะต้องทำการห้ามเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะพับนะคะ พับผ้าก๊อซเพื่อให้เกิดความหนา เพราะความหนาของผ้าจะช่วยทำให้เกิดการเขาเรียกว่าแรงกดหรือ pressure นะคะ ลงบนบาดแผลช่วยทำให้หลอดเลือดมีการหดรัดตัว ในที่นี้นะคะ วางกดลงไป วางช่วงที่เรากดแล้วนะคะ กดห้ามเลือด ระหว่างกดห้ามเลือดนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ชิ้นถัดไป ในที่นี้จะขออนุญาตใช้ตัวที่เรียกว่า Elastic Bandage นะคะ เป็นตัวพัน ในกรณีของการที่มีเลือดออกบาดแผลต้องตรวจสอบนะคะว่า คนไข้หรือคนที่บาดเจ็บนั้นมีกระดูกหักร่วมด้วยหรือไม่ โดยการสังเกตบริเวณที่มีบาดแผลว่ามีการโกง นูน ผิดรูปหรือไม่ สำหรับในกรณีนี้ไม่มีการผิดรูปก็สามารถที่จะใช้ผ้าพันเพื่อจะยกขาคนไข้ได้นะคะ คนไข้คนนี้รู้สึกตัวนะคะ เขาก็ยกให้เราได้ พันไปมา เทคนิคอีกอันนึงนะคะ ที่อาจารย์จะแนะนำก็คือว่า ถ้าเราเห็นว่ามีบริเวณที่มีเลือดออกตรงไหนมาก เราสามารถจะบิดผ้านะคะ เราสามารถจะบิดผ้าลงไปบริเวณที่มีเลือดออกมากได้ เพราะแรงบิดนี้จะทำให้เกิดความหนากดลงบนบาดแผลช่วยห้ามเลือดได้เช่นเดียวกันค่ะ อาจารย์จะขออนุญาตพันเร็วนิดนึงนะคะ เพื่อให้เห็นนะคะ อาจารย์กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับปลายผ้า โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นของใหม่จะมีตะขอช่วยรัด แต่กรณีที่หลายๆคนใช้หลายๆครั้งแล้วจะพบว่าตะขอหลุดหายไป ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ขอเพียงแต่ว่าให้ผ้านี้ยึดอยู่ได้เหน็บเลยค่ะ นะคะ เพราะเขาเรียกว่าการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ เราไม่ต้องมัวไปหาอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติม เพราะเราต้องการห้ามเลือดเขาค่ะ สมมุติว่าเวลาผ่านไปประมาณ ห้า นาทีนะคะ หลังจากที่เราห้ามเลือดแล้ว พบว่าเลือดซึมนะคะ ชุ่มผ้าที่เราพันเอาไว้ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแกะผ้าแกะผ้าผืนเก่าทิ้งนะคะ ให้เอาผ้าผืนใหม่ที่สะอาดนะคะ โปะทับด้านบนและพันซ้ำเลยค่ะ สมมุติว่าตอนนี้นะคะ เมื่อกี้เราใช้ผ้าก๊อซหมดไปแล้ว ตอนนี้ใช้ผ้าสะอาดนะคะ อาจารย์พับให้มีความหนาเพิ่มขึ้น วางบนบริเวณที่มีเลือดซึมค่ะ แล้วเมื่อกี้เราจะเห็นว่าเราไม่มีของใช้เพิ่มเติมแล้วนะคะ Elastic Bandage ไม่มีแล้ว อาจารย์ขออนุญาตเป็นแถบผ้านะคะ เป็นแถบผ้าที่จะใช้ เช่นเดียวกันค่ะ คนไข้ท่านนี้สามารถที่จะยกขาช่วยเราได้นะคะ เหลือชายไว้ด้านหนึ่งสั้นๆนะคะ หลังจากนั้นสามารถที่จะทบลงไปได้ แถบผ้าข้อดีของแถบผ้าก็คือเราสามารถที่จะทำให้มีความกว้างนะคะ หรือทำให้แคบได้ตามที่เราต้องการนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราฉีกผ้ามาขนาดไหนด้วย หลังจากนั้นนะคะ ให้แนะนำให้ใช้วิธีการผูกลงเหนือบริเวณที่มีเลือดออกค่ะ นะคะ ให้แน่นเท่าที่จะทำได้ แน่นมากน้อยเกินไปเราจะรู้ได้อย่างไร สอบถามจากผู้รับบริการนะคะ หรือผู้บาดเจ็บนะคะ และที่สำคัญค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่อก็คือว่า เราต้องคอยตรวจเช็คว่าเลือดมาเลี้ยงส่วนปลายเท้าได้ดีหรือไม่ เส้นเลือดบริเวณปลายเท้าจะอยู่บริเวณร่องระหว่างนะคะ นิ้วหัวแม่โป้งกับนิ้วชี้นะคะ อยู่ร่องนี้ ใช้มือในการคลำ ถ้าคลำได้ตุบตุบตุบ แสดงว่าการที่พันไว้นั้นไม่แน่นเกินไป เลือดสามารถมาเลี้ยงปลายเท้าได้ ถ้าเราไม่สามารถที่จะหาคลำได้นะคะ ในกรณีที่ตื่นเต้นหรือคลำไม่เจอ สิ่งที่ผู้ช่วยเหลือสามารถทำได้คือกดบริเวณโคนเล็บนะคะ ซึ่งปกติแล้วเวลาเรากดทุกคนลองดูนะคะ กดดูจะซีด พอปล่อยปุ๊บนะคะ เลือดจะต้องแดงมาภายในสองวินาที นับหนึ่งและสองในใจ ถ้าช้าแสดงว่าเราพันบริเวณนี้แน่นเกินไป คลายเล็กน้อยนะคะ คลายเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เลือดยังสามารถวิ่งไปเลี้ยงบริเวณปลายเท้าได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการปฐมพยาบาลผู้รับบริการหรือผู้บาดเจ็บที่มีเลือดออกนะคะ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลค่ะ